สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะในการเรียนพุทธศาสนาในคาบนี้เนี่ยเราจะเรียนการเผยแพร่พุทธศาสนาในเอเชียเป็นประเทศที่ห้าแล้วนะคะนั่นก็คือประเทศทิเบตหรือเขตการปกครองทิเบตนั่นเองนะคะเรามารู้กันเลยดีกว่าว่าพุทธศาสนาในทิเบตเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพุทธศาก่อนที่พุทธศาสนาจะเข้ามาเนี่ย ที่ทิเบตเนี่ยนับถือลัทธิบอมโบก็คือการนับถือผีนั่นเองนะคะซึ่งไม่แปลกก่อนณปัจจุบันประเทศไทยก็ยังมีการนับถือผีนะคะหรือ ประเทศต่างๆก่อนที่จะมีศาสนาอย่างที่นักเรียนรู้จักอย่างแพร่หลายเนี่ยก็จะมีการนับถือผีนับถือธรรมชาติมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็เดินทางมาจนถึงในสมัยของพระเจ้าสลองสันคัมโบนะคะพระองค์เนี่ยทรงแต่งงานหรือทรงอภิเษกสมรสเนี่ยกับเจ้าหญิงอินเดียแล้วก็เจ้าหญิงเนปาล ซึ่งสองประเทศนี้เนี่ยอย่างที่นักเรียนรู้กันว่านับถือพุทธศาสนามาก่อนอยู่แล้วเมื่อพระองค์ทรงอภิเษกสมรสเนี่ยก็ได้นำพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามายังประเทศทิเบตแล้วก็เป็นการประดิษฐานพุทธศาสนาเนี่ยไว้ยังประเทศทิเบตนับตั้งแต่นั้นนะคะ ต่อมาในสมัยกษัตริย์ทิเบตพระองค์ที่ห้า ก็มีพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระปัทมสัมภวะเดินทางมายังทิเบตนะคะเดินทางมาในครั้งนี้เนี่ยพร้อมกับการเผยแพร่พุทธศาสนา มหายานนิกายตันตระอ่ะงงและนิกายตันตระคืออะไรครับครู เล่าให้ฟังหนีลูกใน การถึงนิพพานของพุทธศาสนาเนี่ยก่อนที่พระพุทธเจ้าจะ ตรัสรู้ได้เนี่ยแบ่งเป็นสองทางใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือทางที่หนึ่งก็คือหย่อนเลย อีกทางหนึ่งก็คือตึงเลย ทางที่หย่อนเลยเนี่ย ก็คือนิกายตันตะส่วนทางที่ตึงมากๆเลยเนี่ยอย่างที่นักเรียนน่าจะคุ้นหูก็คือการบำเพ็ญทุกขกิริยาที่เชื่อว่าถ้าเอาตัวเองไปจนถึงจุดที่ทุกข์ทรมานที่สุดแล้วเนี่ยก็จะไม่มีอะไรทุกข์แล้วก็จะถึงนิพพานแล้วแต่ในทางที่หย่อนที่สุดก็คือนิกายตันตระเนี่ยกล่าวว่าถ้านักเรียนเสพสมกาเมจนเบื่อและจนรู้สึกว่าโอ้ฉันเสพมาจนเบื่อแล้ว นักเรียนก็จะเบื่อและก็ ไม่ต้องการกิเลสอีกก็จะทำมาให้นักเรียนเนี่ยไปสู่นิพพานได้นะคะนี่ก็คือนิยามของนิกายตันตระ ก็ พุทธศาสนานิกายตันตระเนี่ยก็เข้ามาเดินทางเข้ามายังทิเบตณตอนนั้นนะคะ จนมาถึงในยุคพุทธศตวรรษที่สิบหกเนี่ย พระทีปังกรศรีชยานเนี่ยหรือพระอติสาเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังอินเดียแล้วก็นำพุทธศาสนาแบบที่เรารู้จักกันเนี่ยเดินทางกลับมาที่ ทิเบตแล้วก็เป็นการประดิษฐานพุทธศาสนาเข้ามายังทิเบต จนได้รับแต่งตั้งให้เป็นศาสนาประจำชาติทิเบตเลย นิกายต่างๆในทิเบตเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองนิกายนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างเลยก็คือนิกายหมวกแดงและนิกายหมวกเหลือง ซึ่งนิกายหมวกแดงเนี่ยมีมาก่อนหลังจากนั้นก็ได้รับมีบางข้อที่ รู้สึกว่าไม่ สนับสนุนหรือไม่น่า จะเป็นการนับถือก็เลยมีเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจนเป็นนิกายหมวกเหลืองนั่นเอง มาดูกัน นิกายหมวกแดงเนี่ยนับถือพระปัทมสัมภวะเมื่อกี้ท่านมาพร้อมกับนิกายอะไรคะนิกายตันตระถูกไหม ก็มีการผสมผสานระหว่างหินยาน และมหายานเข้าด้วยกัน หินยานเนี่ยอีกในหนึ่งก็คือ เถรวาทในของเรานั่นเองนะคะ แต่พระสงฆ์ในนิกายนี้จะต้องถือเพศพรหมจรรย์ก็คือห้ามมี เสพสมกาเมนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่สนับสนุนไสยศาสตร์ ต่อมา หลังจากที่เมื่อกี้เป็นนิกายหมวกแดงเนี่ยพระตะสองคะปะเนี่ยท่านทรงปฏิรูปท่านรู้สึกว่าคำสอนบางอย่างของนิกายหมวกแดงเนี่ยไม่ไม่เป็นไปอย่างที่ควรนะคะก็เลยปฏิรูปคำสอนในนิกายหมวกแดงแล้วก็ตั้งนิกายนี้ขึ้นมานะคะหรือนิกายหมวกเหลืองเนี่ยที่เรียกกันว่านิกายเกลุกปะนั่นเองนะคะ พระสงฆ์นิกายเนี้ยถูกยกให้เป็นผู้นำทางจิตใจ แต่ต่อมา พอเป็นผู้นำทางจิตใจแล้วก็ถูกยกให้เป็นผู้ปกครองของบ้านเมืองด้วย อ่ะงงงงไปกันใหญ่นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆผู้นำทางจิตใจถ้าเปรียบเป็นพระในประเทศเราท่านก็คือสมเด็จพระสังฆราช นะคะก็คืออยู่บนสูงสุดปกครองผู้นำทางจิตใจด้านศาสนาของเรา แล้วท่านเนี่ยก็ยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในประเทศ ให้ขึ้นเป็นกษัตริย์อันนี้มองกันในมุมประเทศไทยนะคะแต่ถ้ามุมทิเบตเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆว่าผู้นำทางจิตใจก็คือคนเดียวกับกับผู้นำประเทศนั่นเอง ซึ่งตำแหน่งเนี้ยเราเรียกว่าทะไลลามะ เป็นตำแหน่งประมุขสงฆ์ของทิเบตและเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าพอเป็นประมุขสงฆ์ก็เท่ากับว่าเป็นประมุขปกครองประเทศด้วยคำว่าทะไลหรือทะเลเนี่ยแปลว่ากว้างใหญ่แล้วก็มหาสมุทรบวกคำว่าลามะซึ่งแปลว่าอาจารย์รวมกันแล้วก็แปลว่าอาจารย์ที่กว้างขวางยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะคำว่าทะไลลามะเนี่ยเริ่มต้นในสมัยพระเจ้าอันตันขาน พระองค์เนี่ยทรงเดินทางมาพบกับประมุขสงฆ์องค์ที่สามของทิเบตหรือในสมัยนั้นเนี่ยเราเรียกตำแหน่งนี้ว่าสอนนำยาโส เมื่อพระองค์เนี่ยเดินทางมาพบแล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงเชื่อในจิตใจว่า ประมุของค์ที่สามของทิเบตเนี่ยเป็นพระอาจารย์ตั้งแต่สมัยอดีตชาติ ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าในตอนนั้นเนี่ยทิเบตเชื่อเรื่อง โลกก่อนหน้าหรือเชื่อเรื่องชาติปางก่อนนั่นเองนะคะ พระองค์เนี่ยก็เลยออกนามประมุขสงฆ์องค์ที่สามเนี่ยว่าทไล แล้วต่อมาเนี่ยก็นำมาบวกกับคำว่าลามะ จนทุกคนเนี่ยเรียกตำแหน่งประมุขสงฆ์ ของทิเบตจากเดิมที่เป็นสอดนำยาโสเนี่ยเรียกทามพระเจ้าอันตันขานนะคะว่าทไลลามะ รูปที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะก็คือพระราชวังโปตาลา ซึ่งก็คือที่ประทับของทไลลามะที่ทิเบตนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นทไลลามะนอกจากจะเป็นผู้นำทางจิตใจแล้ว ก็ยังถูกยกให้เป็นผู้ปกครองของประเทศด้วย แต่ต่อมาเนี่ยทิเบตเข้าสู่ยุคโดดเดี่ยว ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่ ถูกลุกลาน ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยจีนเข้าครองทิเบต โดยให้เหตุผลว่าทิเบตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน นะคะ ก็เลยส่งผลให้ทาไลลามะเนี่ยต้องอพยพลี้ภัยออกจากทิเบตมายังอินเดียนั่นเองนะคะ โดยในปัจจุบันเนี่ยทาไลลามะองค์ที่ สิบสี่ เนี่ยท่านนี้นะคะ ก็ทรงลี้ภัยอยู่ที่อินเดียนั่นเอง สำหรับการเผยแผ่พุทธศาสนาของ ทิเบตนะคะ ก็จะมีใจความแล้วก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะคะ ก็เช่นเดิมนักเรียนน่าจะรู้กันแล้ว ก็คือหลังจากจบคลิปนี้ก็ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ